อันนี้ชื่อโรงแรมว่า City Inn
ซิตี้อินค่ะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ลองทายดูนะคะ
อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์
ทุกคนว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ไปถ่ายรูปที่ประตูไส้ได้ด้วย
เออ นี่ครับ
นี่ฉันจองแล้วใส่อ้างไปแล้วก็เบิงวิวเบิงนกเบิงใหม่ไป
<laughs>
ใครดูจากเมืองไหนแขวงไหนก็คอมเมนต์กันได้เด้ออันนี้พ่อเป็นห้องนอนนะคะ อันนี้คือห้องนั่งเล่นแล้วทุกคนมาเบิงอันนี้มาเป็นแบบครอบครัวนะคะ
แล้วดู
นี่โต๊ะหมุนค่ะหมุนเล่นได้เลยเด้อลุงนี่
โอ้โห ทุกคนมาทายหน่อยห้องนี้ประมาณกี่บาท
ลองทายดูนะคะ ทุกคนว่าห้องนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ อันนี้แค่ห้องนั่งเล่นมีห้องนอนข้างในอีกค่ะ
โอ้โห นี่ครับ อันนี้แค่ห้องนั่งเล่นนะ
ใช่อุ้ยอันนี้พัดลมแอร์เพิ่นก็มีให้อีก
อ ยู่กลางนครหลวงเวียงจันทน์เลยนะ
ใช่ มีตู้เย็นให้ค่ะ เนี่ย
อืม
แล้วก็มีเครื่องทำกาแฟด้วยนี่เครื่องชงกาแฟ คืนนี้เขานอนแยกกันบ่มึงก็นอนนี่เธอนอนนี่เขาก็นอนห้องนอนมัน
<laughs>
โซนนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอนนะคะ ทุกคนเขามากแบบกว้างค่ะ ทุกคนจ๋ากว้างเลยข้างในเนี่ยเห็นปะเฮ้ยที่นอนก็ดีนะจ๊ะ นี่ มีทีวีให้นะคะ ผู้ใดอยากแช่อ่างห้องนี้ก็มีอ่างนะจ๊ะทุกคนจ๋าฉันจองแล้วแช่อ่างไปแล้วก็เบิงวิวเบิงนกเบิงใหม่ไปค่ะทุกคนจ๋า
นี่ครับ นั่งเข้าห้องน้ำก็เปิดดูวิว
ดูวิวดูใหม่ไปต้นใหม่ไปค่ะ ของใส่ในห้องน้ำเขาก็มีให้ครบเลยนะ มาต้องเตรียมมาเด้อพวกสบู่ยาสีฟันเขามีให้ครบใช่ค่ะ
แชมพูสบู่ อันนี้ชื่อโรงแรมว่า City Inn
ซิตี้อินค่ะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์สปป.ลาวค่ะ
อยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์
ทุกคนจ๋าผู้ใดอยากมาก็ลองมาพักได้เด้อมาเป็นครอบครัวกับพักได้เด้อเป็นวันนี้
เออ
ห้องกว้างมาก ใครดูจากเมืองไหนแขวงไหนก็คอมเมนต์กันได้เด้อ เห็นสาวดาวอยู่ไสกระทักได้เด้อจ้า ผู้ใดมาเที่ยวลาวหรือว่าไปเที่ยวไสก็ตามเราอยากปากสวย สั่งซื้อลิปฟินเวอร์เอดาวได้เด้อมีทั้งหมด7สีเด้อจ้า
เห็นไหม
สวยทุกสี confirm คัดเลือกแต่สีสวยๆมาใหายแล้ว
เดี๋ยวให้เบิ้งสีนะ
สีสวยเนื้อบางเบากันน้ำเสื้อบอสีสีให้เบิงนี่
อ่ะเดี๋ยวสีให้เบิ้งเลย
เนื้อบางเบากันน้ำถ้าแล้วบ่ตกรองบ่เป็นขุยจ้าปากบ่ลอกบ่ดำ
เดี๋ยวสีให้ดูเลย นี่ทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ
นี่ อันนี้ทามาตั้งแต่เช้าพุ่นเด้อจ้าทุกคนจ๋าซื้อ
อันนี้สั่งยังไงพี่ดาว
ใครอยากสั่งซื้อพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์เดี๋ยวดารูมให้เบิง
เห็นปะ
รูปออกให้เบิงนี่
นี่ครับขนาดโดนน้ำไปแล้วนะทุกคน
สียังสวยอยู่เลย
เดี๋ยวสีให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ผู้ใดอยากปากสวยปากแสบสั่งซื้อได้จ้า
ราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ราคา 1 แท่งนี่ค่ะ 159 บาทค่ะ ใครสั่งในไทยนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นสั่ง 2 แท่งส่งฟรีจ้า ถ้าไม่สะดวกโอนเก็บปลายทางได้เด้
เออแล้วคนลาวสั่งได้บ่
อนี่ คนลาวสั่งได้เพราะว่ามีตัวแทนอยู่ที่สปป.ลาวแล้วเด้อคนลาวอยากได้พิมพ์คำว่าสนใจเป็นภาษาลาวได้เด้อ
อันเฮ็ดจังไดคนลาว
นี่ลิปไอ้ดาว ทาปุ๊บสวยปั๊บ
ผมจองห้องข้างล่างมาประมาณ 1,200 แต่เขาอัปเกรดให้ของเขาเป็น FC
ใช่
แล้วน่ารักมากเลยเนี่ยเขาอัปเกรดให้เป็นอะไรนะ
อัปเกรดให้เฮาก็ดีใจ เพื่อนก็ดีใจ ต่างคนต่างดีใจค่ะ
<laughs>
ทุกคนจ๋า
แล้วเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะห้องนี้1,900,000ดาวว่าเท่าไหร่
ประมาณ 2,000 กว่า
นี่1,900,000ประมาณ 3,000
3,000
ห้องนี้ประมาณ 3,000
แต่ว่าก็คุ้มนะคะ ทุกคนจ๋า
ห้องใหญ่
คุ้มมากเพราะว่ามีห้องนอนห้องนั่งเล่น
ห้องใหญ่ ห้องใหญ่
แยกเป็นสัดส่วนมีอ่างให้แช่อีกด้วย แล้วก็อยู่บ่ไกลจากประตูไส้ค่ะ ทุกคนใครมานครหลวงเวียงจันทน์ก็ไปถ่ายรูปที่ประตูไส้ได้ด้วย
เออ นี่ครับ
นี่ตอนนี้เขาก็สิไปถ่ายรูปอยู่ประตูไส้
<laughs> เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะเผื่อใครอยากตามมานะครับ
เผื่อใครอยากตามมานะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะคะ ทุกคนจ๋าส่วนตอนนี้เราขออนุญาตเก็บของแล้วก็พักผ่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวเก็บของกัน
ผู้ใดเบิ่งคลิ นี่มีร้านอาหารใดเด็ดๆ ในนครหลวงเวียงจันทน์คอมเมนต์กันมาได้เด้อ เดี๋ยวตอนแลงพี่ดาวจะไปเที่ยวประตูไซค่ะ จะไปถ่ายรูปสวยๆ เช็คอินก่อนจ้า เดี๋ยวขอตัวเก็บเสื้อผ้าก่อนนะคะ แล้วก็ขอตัวไปพักก่อน บ๊ายบาย ขอบใจเด้อ